เมื่อวาน ช่อง FEONYX โดนแฮ็กนะครับผมแล้วก็มีการโพสต์คลิปแปลกๆไปชวนให้เล่นโปรใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมานั่งเล่าเรื่องของเมื่อวานนะครับให้ฟังว่าผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็มีวิธีป้องกันไหมมีลักษณะการโดนยังไงวันนี้ผมจะมาบอกในคลิปนี้ละกันนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการนั่งพูดเฉยๆเลยนะเพื่อความแบบจริงใจนะแต่ก็ไม่ได้ตัด jump cut ออกไปซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีการตัด jump cut อยู่เนาะเพื่อให้วิดีโอมันไม่น่าเบื่อนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้ใส่ sound effect อะไรเลยนะครับหรือว่า sound background เพลงเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่เลยนะขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับผมเป็นตัวแทนจากช่อง FEONYX นะครับก็คือผมฟิลนั่นเองนะเมื่อวานนะครับเวลาสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยทุ่มกว่าๆนะครับผมช่องเราก็มีการโพสต์วิดีโอแปลกๆนะครับนั่นก็คือวิดีโอเชิญชวนให้เล่นแฮกเนาะณจุดนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคนที่เขาแฮกเนี่ยมันแฮกมาได้ยังไงนะครับแฮกเข้ามาได้ยังไงเนาะเป็นคนต่างประเทศนะครับน่าจะไม่ใช่ของคนไทยแน่นอนละคนที่แฮกเข้ามานะซึ่งลักษณะการโดนนะครับผมก็ไม่ได้โดนแบบยกเขาไปทั้งบัญชีนะครับแค่มีการเข้ามาแล้วก็โพสต์คลิปเฉยๆนะครับหรือว่าผมเจอไวก็ไม่รู้นะมันก็เลยยังไม่ได้แบบทำการเอาช่องผมไปทั้งหมดนะครับการแฮกเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับนั่นก็คือหนึ่งเลยแฮกแบบโดนยกเขาไปทั้งหมดเลยกับสองแค่โดนเข้ามาโพสต์คลิปเฉยๆแล้วก็ออกไปนะครับกรณีนี้ผมโดนเป็นอันที่สองนะนั่นก็คือเข้ามาโพสต์คลิปแล้วก็ออกไปนะครับหลังจากที่ผมโดนนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็เออนั่งเล่นเกมแหละนั่งเล่นเกมเฉยๆเลยไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็สักพักผมก็เข้ามาเช็คคลิปใช่ไหมที่มันจะลงตอนสองทุ่มนะครับนั่นก็คือตัวของระบบใหม่เนาะหรือว่าโหมดใหม่ที่ผมได้ทำคลิปลงไปเมื่อวานนะครับผมก็เข้ามาเช็คคลิปว่าเออมันลงสองทุ่มของวันนี้ตรงไหมสักพักเฮ้ยทำไมคลิปมันแปลกๆมันมีคลิปอะไรก็ไม่รู้เพิ่มขึ้นมาสองอันใช่ไหมผมก็แบบเอาละกูโดนแน่เลยคือผมอ่ะคิดไว้แล้วแหละว่าสักวันอ่ะช่องมันต้องโดนไม่ว่าจะเป็นช่องแบบเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนสักวันมันก็ต้องโดนนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่กับทุกช่องนะคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีกรณีของพี่บี้เดอะสกานะครับที่เขาโดนแบบว่าโดนยกเขาไปทั้งช่องอันนั้นก็เป็นกรณีที่รุนแรงแล้วก็ร้ายแรงนะครับต้องติดต่อทาง Google เพื่อทำการกู้บัญชีให้เนาะแล้วก็ถ้าหนักหน่อยก็โดนลบวิดีโอก็ต้องทำการกู้กันต่อไปว่าจะกู้ได้ไหมนะครับแต่กรณีของผมยังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะเมื่อวานหลังจากที่โดนไปผมก็ทำการลบคลิปนะครับดังกล่าวเนาะที่เป็นตัวของเชิญชวนเล่นโปรแกรมโกงเกม Valorant นะครับผมก็ลบออกไปหมดเลยแล้วก็เปลี่ยน password นะครับอีเมลที่ใช้ผูกกับช่องอยู่นะหลังจากนั้นนะครับผมก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของผมนะครับแล้วก็ทำการลบรหัสผ่านที่บันทึกไว้ออกทั้งหมดนะครับผมคิดว่าถ้าสมมติว่าโดนอันนี้หนึ่งอันนะครับอันทั้งหมดที่เป็นการบันทึกรหัสผ่านไว้น่าจะโดนหมดเลยผมก็เลยไล่เปลี่ยนทั้งหมดทั้งระบบเลยนะครับแต่ณที่นี้เนี่ยผมก็คิดว่าคนที่ทำอะครับผมไม่รู้ว่าเขาใส่ใจกับช่องของผมขนาดไหนเนาะถ้าสมมติว่าเขาใส่ใจหน่อยเขาก็อาจจะแบบเก็บเมลผมไว้แล้วก็พยายามเดา password ต่อไปนะครับหรือว่ามีระบบอะไรที่มันอาจจะเข้า password ผมได้ในอนาคตเนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเบื้องต้นผมเปลี่ยน pass ไปแล้วเนาะและอย่างต่อมานะก็คือผมได้ทำการสมัคร Account ใหม่นะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะเพราะว่าอีเมลเดิมมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวของ ไอ ดี Mail ได้เนาะผมก็เลยทำการสมัครใหม่ไปเลยนะครับเพื่อที่ ให้คนที่ทำเนี่ยจะไม่สามารถติดตามช่องของผมจากเมลเดิมได้นะครับผมก็ทำการย้ายช่องทั้งหมดนะครับหรือว่าย้ายในส่วนของงานผมเนี่ยไปไว้ที่เมลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยเมลเนี่ยก็จะเป็นเมลแยกเหมือนกับอันเดิมเลยนะครับอันเดิมเป็นเมลแยกสำหรับช่องเหมือนกันมันก็เลยโดนไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับอันใหม่ก็จะเป็นเมลแยกเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการสมัครแล้วก็ย้ายไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเจ็ดวันนะการย้ายถึงจะสมบูรณ์นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยผมอาจจะโดนหรือว่าไม่โดนก็ได้นะแต่มีโอกาสโดนอยู่นะครับแต่ว่าระบบยืนยันตัวสองขั้นตอนอะไรพวกนั้นผมเปิดไว้ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังโดนอยู่เนาะเมื่อวานผมก็เลยเข้าไปตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ทำการลง Windows ใหม่ทั้งหมดป้องกันเท่าที่เราเนี่ยจะทำได้นะครับหรือว่าทางผมเท่าที่จะทำได้เนาะก็อย่างที่บอกไปว่าในช่วงเวลาเจ็ดวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะโดนนะครับเพราะว่าเมลเนี่ยมันยังเป็นเมลเก่าอยู่นะไม่สามารถที่จะลบเมลเก่าออกได้นะครับต้องรอให้ถึงเจ็ดวันก่อนถึงจะลบเมลเก่าที่มันเป็นเมลที่ถูกแฮ็กนะครับออกไปได้เนาะส่วนวิธีป้องกันนะครับที่ผมจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยมันก็มีอ่าเป็นวิธีทั่วไปนะที่ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเราควรจะเปิดการยืนยันตัวตนสองขั้นตอนไว้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนยันเมลยืนยันเบอร์นะครับเราต้องเปิดไว้ทั้งหมดเนาะถ้าสมมติว่ามีการเข้าที่มันผิดวิสัยของเรานะครับก็สามารถที่จะปฏิเสธการเข้าระบบนั้นไปได้นะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าใครยังไม่แน่ใจนะครับให้เข้าไปที่ตัวของกิจกรรมการเข้าระบบก็ได้นะครับแล้วก็ไปดูนะว่าอันไหนที่มันมีข้อสงสัยไม่ใช่เครื่องเรานะครับก็กดล็อกเอาท์ไปให้หมดนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะมาเตือนสำหรับคนที่ติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหลังจากนี้มีวิดีโอไหนที่มันอ่าไม่ได้มีโลโก้ของ FEONYX และตัวของ Melo Top Up ณปัจจุบันนะครับอยู่บนมุมวิดีโอนะรบกวนอย่ากดเข้าไปดูนะครับมันอาจจะเป็นตัวของสแปมนะแล้วก็มีลิงก์สแปมบางอย่างแหละที่คุณอาจจะเผลอกดเข้าไปแล้วก็ล้วงข้อมูลของคุณไปทั้งหมดนะครับทั้งนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับอ่าโลโก้ช่อง FEONYX นะครับอยู่บนมุมหน้าปกวิดีโอนะครับเมื่อวานนะผมก็ไปเห็นน้องคนนึงนะโพสต์ไปถามในกลุ่มเอ้ยอยู่ดีช่องนี้แบบเขาสอนโหลดโปรแล้วเหรอไม่ใช่นะครับโดนแฮ็กนะเมื่อวานก็เข้าไปตอบน้องเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออนุญาตยืมรูปมาด้วยนะครับสำหรับอ่ารูปที่น้องได้แคปไว้ทันนะครับเมื่อวานที่วิดีโอมันลงไปเนาะซึ่งสังเกตได้เลยว่าปกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปกช่องผมอะและล่าสุดนะครับผมก็ได้ทำการสร้างรหัสผ่านชุดใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับมากกว่าร้อยตัวอักษรนะก็คือถ้าไม่ลงคลิปหลายๆวันก็น่าจะจำรหัสไม่ได้แหละครับก็คือเข้าช่องไม่ได้นั่นเองนะถึงคุณจะสร้างมาเป็นพันเป็นล้านตัวอักษรนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันสามารถเข้าไปรหัสผ่านที่คุณบันทึกไว้ได้เนี่ยก็จบนะครับแต่ว่าผมได้ทำการแก้เลยก็คือผมเข้าไปในโหมดไม่ระบุตัวตนนะทุกครั้งที่จะเข้าช่องนะครับมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะจริงๆอะผมคิดไปแล้วแหละว่าช่องผมอะมันต้องโดนสักวันเว้ยเพราะว่ากรณีพี่บี้เดอะสกานะครับเขาเป็นช่องที่ใหญ่มากๆนะเขายังโดนนะครับช่องผมก็ไม่น่าจะรอดอะไรนะครับและสุดท้ายมันก็โดนจริงๆเนาะวันนี้ผมก็เลยเหมือน ผมอ่ะมีวัคซีนป้องกันไว้ก่อนแล้วนะครับนั่นก็คือเตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะแบบตลอดเวลาแล้วไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเปลี่ยนรหัสการเตรียมนั่นเตรียมนี่สร้างอีเมลแยกมาเป็นส่วนๆนะครับผมก็ได้ทำการเตรียมมาไว้ทั้งหมดแล้วเนาะพอโดนเข้าจริงๆก็เลยสามารถแก้ไขได้ทันเวลาแล้วก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ฝากเตือนน้องๆด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องที่แบบมีคนติดตามแค่ร้อยสองร้อยหรือว่ามีคนติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับก็ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยสำหรับการโดนแฮ็กนะครับหรือว่ามีการแอบอ้างช่องของเรานะครับไปโพสต์วิดีโอต่างๆเหมือนที่ผมโดนไปเมื่อวานนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง FEONYX เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะสุดท้ายนี้ฝากจริงๆสุดท้ายแล้วถ้าเป็นช่องของ FEONYX จริงๆจะมีโลโก้อยู่บนมุมปกวิดีโอเสมอนะครับถ้าไม่มีโลโก้ของ FEONYX อยู่บนปกวิดีโอแต่วิดีโอมาจากช่องของ FEONYX นั่นแสดงว่าผมโดนแฮ็กนะครับก็อย่ากดเข้าไปดูนะก็อย่างที่บอกไปอาจจะพูดวกไปวนมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีสคริปต์แล้วผมอยากจะออกมาพูดคุยกับทุกคนจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดต่องานนะครับหรือว่ามีการสปอนเซอร์ช่องนะครับนอกจากเรื่องของบริการร้านเติมเกมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมี partner เป็นทางของ Melo Top Up อยู่แล้วนะครับเรื่องร้านเติมเกมเนี่ยผมต้องขออนุญาตเว้นไปก่อนนะแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาสนับสนุนในบริการอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ feonyx dot info at gmail dot com ได้เลยนะครับเป็นอีเมลใหม่นะที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อวานนะครับเพื่อป้องกันการโดนแฮ็กอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเมลใหม่ที่สร้างแยกมาเนาะตอนแรกผมใช้ชวานอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมก็คือไม่ไว้ใจสักอีเมลอะของผมอะก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเลยก็คือคนที่ทำ YouTube แล้วก็มีการสร้างเมลไว้รับงานนะครับก็อย่ากดอีเมลที่มันเป็นจากต่างประเทศนะเราต้องกรองอีเมลดีๆนะครับบางอีเมลเนี่ยมันให้เราโหลดไฟล์มาแล้วก็ทำการฝังเข้าคอมเราเพื่อแฮ็กข้อมูลเราอันนี้มันก็มีเช่นกันนะครับพยายามอย่าโหลดอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะข้อนี้หรือว่าพยายามระวังอีเมลที่แปลกๆด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าเจอก็อ่ารายงานเป็นอีเมลขยะก็ได้นะอีเมลเนี้ยมันจะมีส่งมาทุกวันเลยผมก็เห็นนะครับแล้วก็ระบบ Google ก็ได้ทำการบล็อกไปโดยอัตโนมัตินะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมฟิล FEONYX ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปใหม่น่าจะมาในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับไว้ดูอีกทีนะว่าตัดทันหรือเปล่านะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ